สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการใส่ตัว Stat Counter ให้กับ WordPress นะครับ ผมขอเท้าความนิดนึงนะครับ ซึ่งในอดีตผมเนี่ยเคยได้จ้างทาง Webmaster ที่ทำเว็บให้นะครับ หมดเงินไปก็ราวๆ 15,500 บาทนะครับ ซึ่งค่าทำเว็บอย่างเดียวเนี่ยก็ 13,000 บาทครับ และบวกค่าใส่ Stat Counter อีก 2,000 บาทนะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยผมมาค้นพบที่หลังนะครับว่า ผมสามารถ การใส่ Stat Counter ให้ WordPress เนี่ยมันไม่ยากอะไรเลยครับ แล้วผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ให้เข้ามาที่แดชบอร์ดของ WordPress นะครับ แล้วคลิกที่ Plugin แล้วเลือกและคลิกที่ Add New นะครับ ให้พิมพ์คำว่า WP Hit Counter ลงไปนะครับ แล้วกด Search Plugin เลย กด Install Now ครับ ก่อน ที่จะไปดู ผมจะชี้ให้เห็นว่าตอนที่ยังไม่มีตัว Plugin ตัวนี้นะครับ ทาง WordPress เราจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บปกติที่ยังไม่มี ตัว Stat Counter ใดๆทั้งสิ้นนะครับ กด Install กดโอเค Activate Plugin ครับ เข้าที่ Setting แล้วกดที่ WP Hit Counter นะครับ นี่ครับจะเห็นว่ามี แบบฟอร์มให้เลือก ต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ้างทาง Webmaster ทำเลยครับ ซึ่งเสียเงินโดยใช่เหตุครับ ถ้าเรารู้ เคล็ดลับหรือวิธีการนะครับ ก็สามารถประหยัดเงินได้ถึง 2,000 บาทเผลอมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ บอกตรงๆนะครับว่าผมนี่เข็ดไปเลยครับในการจ้าง Webmaster ทำเว็บ ทีนี้ผมจะเลือก เป็น ตัวนี้แล้วนะครับ คลิกเข้าไปเลย ให้มันแสดงใน footer โอเค กด update change ครับ อันนี้เข้ามาดูที่หน้าเว็บนะครับ กด F5 ทำการ refresh นะครับ ดูซิจะมาหรือยัง เมื่อกี้ผมใส่ไปที่ footer นี่ครับมาแล้วตัว Stat Counter ง่ายๆครับให้เพื่อนลองทำกันนะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรนี่ก็คอมเมนต์ได้ ตลอดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจกันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ